สวัสดีทักทายยามเช้าทุกคนครับ วันนี้ ผมจะพามาชมสวนครับ มาเก็บผักตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เก็บผักไปขายที่ตลาดของเราครับ มาดูผักของเราบ้างครับ มีอะไรวันนี้ ไปดูกันครับ ผักที่ผมมาเก็บวันนี้ก็จะมีชีครับ นี่นะครับ ยาวมากเลยครับ งาม เก็บไปขายครับ จะเป็นผักชีรุ่นที่ผมปลูกไว้ที่ลงคลิปไปเมื่อคราวก่อนนะครับ ที่ผมแนะนำวิธีปลูกไปนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะเกิดดีครับ ปลูกระยะจะแน่นไปหน่อยนะครับ ผมกะว่าจะให้ห่างแต่ถึงเวลาก็แน่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีชีลาวนะครับ ตรงนี้เป็นผักชีลาว รุ่นนี้ก็โตพอเก็บขายได้แล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นชีลาวครับ เก็บไว้ ตรงนู้นอีกหนึ่งตะกร้านะครับ นี่ครับ ได้ไปหนึ่งตะกร้าแล้วนะครับหนึ่งเข่งนะครับ มาตั้งแต่ ตี 5ครับ ไฟเบ็ดมาด้วยนะครับ รุ่นนี้เก็บไป ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่เป็นหอมแบ่งของเราก็ อายุเยอะแล้วนะครับ จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับวันนี้ เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อปลูกต่ออีกรอบนะครับ ไปดูคะน้ากันครับ นี่เป็นคะน้าเห็ดหอมนะครับ ที่เราจะมาตัดวันนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นเริ่มยาวแล้วครับ ผมปลูกไว้ เยอะอยู่นะครับ ก็เก็บ ไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนู้นครับ ตัดไปไว้ที่ตัดไปก่อนก็จะเป็นตอ นะครับ เริ่มมีแขนงแล้วนะครับ ที่ตัดก่อน แต่ยังเล็กอยู่นะครับ แขนงออกมาเราก็เก็บไว้กินได้อยู่ครับ แต่ขายก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ไว้สำหรับไว้กินได้อยู่ ตรงนู้นเก็บไปหมดแล้วครับ เหลืออยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ต้นอวบๆใหญ่ๆเลยครับ คะน้าของเราเป็นคะน้าเห็ดหอมนะครับ นี่นะครับ ไปดู กวางตุ้งกวางตุ้งไม่ค่อยสวยครับรอบนี้ อันนี้เป็นเขียวบิดนะครับเขียวบิดยังไม่โตพอนะครับ ยังพอได้เก็บนะครับ กวางตุ้งต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ เก็บไปเยอะแล้วที่จะมีก็กระหล่ำครับตอนนี้ นี่นะครับ กระหล่ำของเรา ตัดไปเยอะแล้วครับกระหล่ำ เราตัดไปแต่เรายังได้ขนงอยู่นะครับขนมนี่ กินอร่อยครับ หวานกรอบมากเลยครับ นี่นะครับกระหล่ำของเรา ขึ้นสีแบบนี้เลยเก๋จัดมากเลยนะครับ เราปลูกเองนะผมไม่ได้ขายส่ง นะครับ รุ่นนี้ที่ปลูกไปตั้งแต่ที่แรกครับ ยังไม่หมดครับ นี่ครับแขนงมาแล้วนะครับถ้าเราตัดไว้ ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เก็บขายได้นะครับ ตรงนี้ครับ เอาไปผัดก็อร่อยมากเลย นี่นะครับ แน่นๆเนี่ยครับ แขนงครับอ่อนๆสวยๆครับ นี่ครับ ตรงข้างๆก็จะเป็น ผักกาดเขียวกาดเขียวผักกาดดองนะครับ เราใช้ดอง ผักกาดดองนะครับ นี่ก็จะเป็นคะน้าอีกรุ่นหนึ่งครับ ยังเล็กอยู่นะครับ รุ่นนี้ กว่าเราขายรุ่นนั้นหมดก็จะได้ขายรุ่นนี้พอดีนะครับ ขายต่อครับ จะห่างไปหน่อยนะครับ รุ่นนี้เด็ดไม่เป็นไรครับ ต้นใหญ่ดีครับ ฮะ เยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้อีก อย่างหนึ่งครับ เป็น ผักกูดนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกผักขี้หูดบางบ้านก็เรียกผักป่องนะครับ แต่จะเรียกกันนะครับ นี่นะครับปลูกไว้แถวเดียวครับ ก็เก็บได้ทีละเป็นกระสอบเลยนะครับ สอบปุ๋ยเลยนะครับนี่ ผักสวยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสวนของเรา สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ ภาพบรรยากาศสวนของเรานะครับบุกรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นที่ก่อนแล้วก็ยัง รื้อแล้วก็ไถปลูกใหม่นะครับ ไว้วันหน้าไว้พบกันใหม่นะครับ ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม